สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวตรงนี้ได้ใจความกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ทุกช่องทาง toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวการขายทีมของตระกูลเกลเซอร์เจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งช่วงหลังเนี่ยมีข่าวว่าฟอร์มชักดีได้คว้าแชมป์คาราบาวครับชักจะเริ่มเปลี่ยนใจ ไม่อยากขายทีมซะงั้นดูมันสินะเออประกาศขายแล้วจะมาเล่นโมเมมอมแมมนี้ได้ยังไงนะล่าสุดนะสำนักข่าวจาก ซี บี เอส Sport เนี่ยโดยเบนเจคอบเนี่ยรายงานเลยว่าตอนนี้ท่านชีคจัสซิมบินฮามัดอัลธานีเนี่ยนะมหาเศรษฐีชาวกาตาร์ ออกมาเตือนตระกูลเกลเซอร์เลยนะว่าข้อเสนอของเขาที่ยื่นมาเนี่ยให้พิจารณาเป็นการซื้อสโมสรโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเทคโอเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่การร่วมทุนซื้อหุ้นบางส่วนเขาไม่สนใจเพราะล่าสุดตระกูลเกลเซอร์เหมือนจะชักเริ่มลังเลและไม่อยากจะขายทีมเพราะไม่ได้เงินจำนวน หกพัน ล้านปอนด์ที่ตั้งเอาไว้แหมตอนซื้อเมื่อปี สองพันห้ามึงซื้อมาแค่แปดร้อยล้านปอนด์เท่านั้นเองนะนี่กำไรไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าเลยนั่นทำให้ตอนนี้ท่านชีคจัสซิมเนี่ยจะไม่โอเคกับข้อเสนอที่เกลเซอร์ยื่นกลับมาหรือมีข่าวลือออกมาว่าจะไม่ขายทีมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแค่แบ่งหุ้นให้ขายมาร่วมทุนกันอะไรแบบนี้นะโดยล่าสุดเนี่ยนะท่านชีคเนี่ยบอกชัดเจนเลยบอกว่าถ้าบริษัทเรนกรุ๊ปนะที่เป็นคนดูแลเรื่องการซื้อขายทีมครั้งนี้ไม่ชี้แจงออกมาให้ชัดเจนเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเลยเออคือเขามีสอง choice ตอนนี้นะหนึ่งคือซื้อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอีกหนึ่งคือไม่ซื้ออะไรเลยไม่มาแบบซื้อหุ้นกระปิดกระปอยเขาไม่เอาเขาอยากบริหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองโอ้โหชิบหายแล้วแฟนแมนยูไนเต็ดตระกูลเกลเซอร์มันแสบจริงนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่นะโอ้โหเจอขับไล่เจอด่าเจออีกเยอะสำหรับตระกูลเกลเซอร์นะถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าประกาศขายแล้วแล้วมาเล่นยักแย่ยักยันแบบนี้ไม่น่ารักนะตระกูลเกลเซอร์นะเอารอดูแล้วกันซึ่งล่าสุดเนี่ย มีข่าวว่าตระกูลเกลเซอร์เองเนี่ยก็ปฏิเสธข้อเสนอของทั้งฝั่งท่านชีคจัสซิมแล้วก็ฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้นั่นเองเอารอดูว่าจะเป็นไงงานเนี้ยหนังชีวิตเจ๊บอกเลยนะสำหรับการซื้อขายทีมแมนยูไนเต็ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ทุกช่องทาง toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ